Lobby Set นะครับที่จะทำให้เราได้ Artifact สอง อันเป็นอีกหนึ่ง Encounter ที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่า Artifact มันมีอะไรให้เราเล่นได้เยอะมากๆนะ ในตานี้คือเปิดมาตอนแรกจากรอบคีผมได้ Graves มาหนึ่งตัว ตอนแรกก็ลุ้นว่าจะได้เป็นพาร์คอลอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันมีบางสิ่งที่สนุกกว่านั้น นั่นก็คือผ้าคลุมแยกร่างนี่เองนะครับ ก็คือเป็น Graves แยกร่างเว้ยทุกคน ไม่รู้ทุกคนเคยเล่นหรือยังนะ แต่บอกเลยว่าแม่งโคตรมัน เดี๋ยวเกมนี้ผมเล่นให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมกดเป็นโหมดคู่กับไอบอลเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปใน สองสาม คลิปก่อนหน้าเลย เพราะว่าโหมดคู่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยเลยช่วงนี้มันค่อนข้างจะสนุกนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ โอเค ผมได้ Graves มา สอง ตัวเรียบร้อยนะ และไอบอลมี Graves อยู่ หนึ่ง ตัว แล้วผมได้เป็น Graves สอง ดาวตั้งแต่หนึ่งขีดสี่ไอ้เหี้ยก่อนเข้า augment แรกอีก <laughs> คือตอนนี้นี่เกมส่งจัดบอกเลย Graves เราแบกได้ยาวๆแน่นอนนะครับส่วน augment แรกผมเลือกหยิบเป็น Silver Spoon นะ จะทำให้เราได้ อี พี มา สิบ หน่วยก็เทียบเทียบแล้วก็เหมือนประมาณเงิน สิบ บาทนั่นแหละครับทำให้เราแบบเวลนำคนอื่นไปหนึ่งเวลได้เลย ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้ผมจะเล่น win streak ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ส่วนไอเทมที่ผมจะทำให้ Graves นะก็จะมีเป็น สอง ชิ้นหลักๆ แล้วก็บวกผ้าคลุมใช่ไหมก็คือเป็น Sterak แล้วก็อ่า Edge of Night นั่นเองนะครับ เพราะว่าผ้าคลุมแยกร่างมาไอเทมสองชิ้นเนี้ยมันสามารถใช้กับผ้าคลุมนั้นได้นะเว้ยทุกคนเผื่อบางคนไม่รู้นะ ก็คือแยกร่างปั๊บ Edge of Night สามารถใช้งานได้ต่อเลยทั้ง สาม ตัวที่แยกออกมา แล้วก็ Sterak ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง สาม ตัวที่แยกมาเหมือนกัน คือบอกเลยว่าแม่งโคตร combo คอมจอยกันด้วยทุกคน ผมเลยเลือกหยิบเป็นไอตัวของ Sterak มาก่อนเลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นไอตัวของ Edge of Night นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเดาได้แหละ ได้ Graves มา สอง ดาวตั้งแต่ต้น stage สองกับของที่แบบค่อนข้างเจอปีศาจร้ายอ่ะยังไงเกมนี้คือ win streak แน่นอนในรอบ stage สองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คือแบกแน่นอนแล้วก็แบกไอบอลได้ด้วยนะครับ เพราะว่าโหมดคู่นี้เราสามารถ warp ไปบอร์ดเพื่อนแล้วก็ไปช่วยเพื่อนได้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนเรายังสู้ไม่จบนะ เราสามารถไปช่วยเพื่อนได้นั่นเอง แล้วเรามี Graves สามตัวที่พร้อมจะไปช่วยเลย ก็คือแบกไอบอลได้ด้วยนะครับ บอร์ดเราตอนนี้ก็คือบ้าจัด <laughs> แล้วมีคนเหมือนจะ contest Graves เรานะ เขาได้เป็นเอ่อ คิว เอส มาชิ้นแรกแล้วก็เหมือนจะเล่น Graves แต่บอกเลยว่าเรามีเยอะกว่าแบบเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ผมมี Graves อยู่ประมาณ สี่ ตัวแล้วอ่ะเออดูดิทุกคน แล้วก็ไอเทมผมได้มาเป็น Edge of Night เรียบร้อยนะ เพราะว่าไอโหมดคู่เนี้ยเราสามารถแลกของกับเพื่อนได้ ไอบอลมันมีดาบใช่ไหมได้ดาบมาจากในรอบวงหรือไม่ก็มีดาบอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมก็เอาของไปแลกกับมัน แล้วผมก็ได้เป็นของ บี เอส ให้ Graves เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือโคตรจะบ้าโคตรจะอันตรายเลย โอเค อันนี้ผมเลยคิดว่าผมน่าจะ tempo ขึ้นเวลหกไปเลยนะ แล้วก็ลงไปเป็นจาวานนะครับ เพื่อที่จะเอ่อเติมบอร์ดให้แข็งมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะได้ win streak กันต่อนะ แล้วก็ได้ต้นไม้ด้วยนะครับ เล่น Graves นี่ข้อสำคัญคือควรจะเก็บต้นไม้ให้ดีนะทุกคน อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับ โอเค นี่ก็ผมได้เป็นสาม Golden Ox สาม Slayer ก็คือ trade ไม่ค่อนข้างจะแหว่งเลยตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อย อ่า roll ดูเรา roll เวลหกอยู่แล้วครับหาหา Graves อีกแค่ไม่กี่ตัวเองก็จะสามดาวแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามี dupe อยู่หนึ่งอันนะ augment ที่สองนี่ผมเลยคิดว่าอาจจะหยิบเป็น not today นะครับเพราะว่าเรามี Edge of Night อยู่แล้วอ่ะทุกคนแล้วก็ Edge of Night จะทำความสามารถได้มากนะมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเพิ่มความเร็วโจมตีนั่นเองนะก็คือ Edge of Night มันเก่งขึ้นนะแล้วเรามีอยู่แล้วหนึ่งชิ้นแล้วเราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นใส่ให้ตัว carry เราก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซนนาหรือจาวานก็ตามนะไม่ใช่เซนนาเอ่อไม่ใช่จาวานนะพูดผิดเอ่อไม่ว่าจะเป็นเซนนาหรือไม่ก็ไอตัวของอเฟลิออสก็ตามนะครับยังไงก็เก่งแน่นอนก็คือคุ้มเลยนะ augment นี้นะครับโอเคก็อันนี้ผมก็ roll เรื่อยๆ ตอนนี้ก็มี Graves อยู่ประมาณ ห้า ตัวแล้ว ผมมี dupe อยู่ที่ได้มาจากรอบ creep ของ stage สองเลยไม่ใช่ stage สองดิ stage หนึ่งเลยอะต้นเกมเลยก็คือขาดอีกแค่ประมาณ สอง ตัวเท่านั้นนะ และไอบอลส่งให้เรามาอีก หนึ่ง ตัวตอนนี้ก็เท่ากับขาดอีกแค่ สอง ตัวเองนะครับไอบอลมันก็เล่น reroll เหมือนกันนะก็คือช่วยกัน roll นะครับแบ่งๆกัน แบ่งๆกันช่วย roll แล้ว Graves ผมแยกร่างออกมาแล้วเห็นปะแล้วแยกร่างแล้วมี Edge of Night proc ด้วยก็คือไอ้สามตัวที่แยกออกมาก็จะไม่โดน target ด้วย แล้วพอเลือดลดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็จะไม่โดนไอ้ตัวของเออก็จะได้เป็นเอฟเฟกของเซอร์แลกอันนี้ขึ้นมาอีกก็คือแม่งโคตรจะ combo กันอะทุกคนเออก็แนะนำนะครับถ้าเกิดได้มาก็ลองเอามาเล่นดูนะ Graves แยกร่างนะครับตอนนี้ Graves ผมขาดอีกแค่ตัวเดียวเองไอบอลเหมือนจะเล่นเป็นฟิดเดิล reroll หรือว่าบุยเซอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ หรือเล่นเป็นไอตัวของเอ่อฟิดเดิลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะก็เลยส่ง mod ไว้ให้นะครับ อันนี้ผมเจอใครก็ได้อะคือผมยังไงก็ win streak ยาวๆ ตอนนี้ win streak แปดไปเรียบร้อยแล้วมาแล้วมาช่วยเพื่อนได้ด้วยเห็นปะ <laughs> เกมเราแม่งแบกจัดเอ่อแล้วก็จะให้ดีกว่านี้คือผมต้องหาเป็น augment แยกร่างไม่ใช่ augment แยกร่างพูดผิด augment ดูดเลือดด้วยนะครับ อันนี้ผมพากอยู่ช่วงประมาณตีสามนะลงจาก stream มาพากผมอาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนี่ผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะทุกคนเพราะมันดึกมากๆแล้วตีสามจริงๆตอนเนี้ยง่วงด้วยอะไรด้วยนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกนะ <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับรอบเอ่อรอบวงล้อของ stage สามผมได้มาเป็นอเฟเรียบร้อยนะ ก็น่าจะเอาไปลงนะครับ เล่นเป็นสี่ Golden Ox ก็เปิด Golden Ox มาจะทำให้ damage amp เยอะมากยิ่งขึ้นใช่ไหมมีโอกาส drop เงินได้เยอะมากยิ่งขึ้นด้วย ก็จะทำให้เรารวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ผมไม่ roll แล้วนะครับ เพราะว่าไอบอลมันเจอฟิดโดไม่ใช่ฟิดโดเฮียให้ผมพูดอะไรของผมวะ <laughs> ผมไอบอลมันเจอ Graves ให้เราอีกตัวหนึ่งแล้วเออผมก็เลยคิดว่าผมไม่ roll แล้ว แล้วก็นั่นแหละ ให้ไอบอลมาส่งมาให้แล้วผมก็จะ dupe ผมก็เก็บตังค์ขึ้นเวลดีกว่านะครับ ไปทำแบบ win con ถัดไปของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นอะไรนะโอเคไหม Graves เราแยกร่างนะครับแล้วพอแยกร่างออกมา Edge of Night ก็จะทำงานนะครับไอตัวที่แยกออกมาก็จะไม่โดน target นั่นเองก็คือแม่งโคตร combo กันอะทุกคนลองเอาไปเล่นดูได้นะและไอสามตัวที่แยกออกมาก็ลุมยิงนะครับเป็นวะ <laughs> damage คือบ้าจัด <laughs> ลุมแย่งกันยิงอะเออแต่ว่ามันเห็นขึ้นแค่ตัวเดียวนะ แต่ damage ก็คือคูณไปเถอะคูณสามแหละทุกคนเออคูณสองอ่ะเออนั่นแหละครับก็คือโคตรโหด อันนี้บอลส่งเกมมาให้เราเรียบร้อยแล้วก็ dupe ไปเลยครับ กลายเป็น Graves สามดาวไปแล้วกับเวลเจ็ดเงินห้าสิบคือโคตรรวยนะครับบอร์ดผมตอนนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า Graves ตัวเดียวอาจจะแบกไม่ไหวนะครับ ท้ายเกมเราต้องไปหาพวกเซน่าหรือไม่ก็จาวานสามดาวมาช่วยแบก แต่ถ้าเกิดไม่ได้ อ่าไม่ได้จริงๆ มีคนแย่งเล่นก็สามารถขึ้นไปเล่นเป็นอเฟริออสแล้วก็เวียโก้แทนก็ได้นะครับ ในการเล่นท้ายเกมนะ ก็ประมาณนี้ โอเค นี่ผมก็ได้เวกมา สอง ตัวนะครับ กับบอร์ดที่ใกล้จะขึ้นเวลแปดได้แล้ว ผมพยายามอัพให้ต้นไม้มันเต็มไปเลยนะ เพื่อที่จะ tempo ไปเลยเอา stack ของต้นไม้นะครับ แล้วก็ของรอบนี้ได้มาเป็นกุนซูด้วยให้อเฟนะ ก็คือบอร์ดเราโคตรโหดไปเลยนะครับ ตอนนี้รอบหน้าผมก็คิดว่าผมน่าจะขึ้นเวลแปดได้แล้วนะ ขึ้นแปดไปผมก็จะลงไปเป็นอ่าน่าจะ ไอตัวของเดวินิคอฟสักตัวหนึ่งแหละทุกคนอะไรก็ได้นะครับ กากัสแหละน่าจะดีสุดนะ เพราะว่าได้บุยเซอร์ด้วยนะครับ บอร์ดเราก็จะเลือดเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคบอลมันได้มาเป็นไบติ้งจิวนะ มันเลือกที่จะมาเล่นเป็นฟิดเดิลนะครับ เพราะว่าคอกมาวน่าจะไม่เจอเลยมันเลยเลือกมาเล่นเป็นฟิดเดิลแทนนะนะ ส่วน augment สุดท้ายนี่ผมเห็น augment หนึ่งที่น่าจะดีกับบอร์ดเราพอสมควรเลยนั่นก็คือ State Spirit Weaver นั่นเองนะครับ จะทำให้การโจมตีครั้งที่ สาม หลังจากนั้นสามารถดูดเลือดได้ ซึ่งเกฟเรามันไม่มีดูดเลือดอยู่แล้วเว้ยตอนเนี้ย damage แน่นก็จริงแต่ขาดดูดเลือดก็มีโอกาสที่จะตายได้นะครับ ผมก็เลยหยิบมาเป็น augment ดูดเลือดเลยทำให้เกฟเรามันสามารถดูดเลือดได้นั่นเองนะ รอบนี้ผมตัดสินใจขึ้นเวลแปดมาแล้วนะครับ แล้วก็ roll เลยได้มาเป็นพี่เคน่าจะดีกว่ากากัดแล้ว ผมไม่น่าจะเล่นกากัดแทนละ เอ่อเล่นเป็นเคเลยนะครับ ตอนนี้โอเคโอเคลงไปเล่นนะครับความสามารถของเคก็จะทำให้เราได้ตีเร็วนั่นเองนะไอตัว carry บอร์ดเราก็จะตีเร็วมากยิ่งขึ้นก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าบอร์ดเราตอนนี้สามารถงัดได้ทุกคนนะครับ แต่แอบกากก็คือ frontline แล้วนั่นเองนะ ตัว carry ตัวแท้งเราอะไม่ค่อยมีของเลยไม่มีดาวด้วยนะครับ ไอจาวานผมยังไม่สองดาวด้วยซ้ำอะ <laughs> แต่ว่า carry เรานี่แบบของแน่นๆนะทุกคน อันนี้คือถ้าเกิดผมได้อาเฟสองดาว ผมก็จะย้ายของจากเซนนามาให้อาเฟแทนนะ ก็จะใส่เป็น Edge of Night แล้วก็ ไอ อี ให้มันนั่นเองนะครับอาเฟนะโอเคส่วนบอร์ดไอบอลก็พอเล่นได้นะครับ แต่เราแต่ยัง roll ฟิดเดิลไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ แต่ก็พอยื้อที่จะให้เรามาช่วยได้อยู่ เพราะบอร์ดเรามันจบ fight ไวอยู่แล้วทุกคน ก็คือมาที่ไอบอลยังไงก็ช่วยได้แน่นอนนะไอบอลมันเล่นเป็น bruiser มันยื้อบอร์ดได้นานอยู่แล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะเขาชนะไปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือ win streak กันยาวๆเลย โอเคมาในรอบนี้คือผมเก็บตังค์อยู่นะ ยังไม่ได้ roll ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่ากะจะไป roll ทีเดียวเลยเก็บเงินไว้ก่อนเอาดอกเบี้ยนะเกมเรามันแบกได้อยู่แล้วนะครับ แยกร่างออกมาแล้วตอนนี้เห็นไหมก็คือลุมยิงครับ แยกร่างแยกร่างออกมาลุมยิงไอ้สามตัวนั้นคือยังไม่ตายอ่ะทุกคนเห็นปะ <laughs> คือแม่งเก่งจริงเว้ยทุกคนเชื่อลองเอาไปเล่นกันดู แต่ว่าหายากนิดหนึ่งก็คือต้องมีเป็น augment ดูดเลือดนะ อันนี้คือสำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่มี augment ดูดเลือดมันมีโอกาสที่จะตายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมีก็คือเก่งยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค ส่วนในรอบวงนี้ผมหยิบมาเป็นเทียนะ ก็คิดว่าจะเอาไปทำเป็น blue buff ให้เวกในการช่วยทำ damage นั่นเอง ความสามารถของเวกจากเดวินิคอปก็คือจะทำให้บอร์ดเรามันคิเพิ่มขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ อันนี้ผมเจอเป็นเวกสองดาวเรียบร้อยนะครับ ก็คือสวยเลย โอเค ส่วนเซนน่านี่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะ roll แล้วอ่านี่ผมส่งเทียไปให้เพื่อนก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอบอลมันน่าจะต้องการมากกว่าผมนะ เออ ผม ผมยังไม่ได้รีบใช้ขนาดนั้นนะ ตอนนี้คือบอร์ดผมเป็นตัวแบกก็คือเกฟนั่นเองนะ ยังไม่ได้แบบให้เวกมาช่วยแบกอะไรขนาดนั้น เอาของไปให้เพื่อนเราก่อนดีกว่านะครับ เล่นโหมดคู่ก็คือต้องกะแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนไอเทมนี่ผมคิดว่าผมใส่เป็นของแบบนี้ให้อาเฟดีกว่า เฟไม่น่าจะจำเป็นต้องใส่ Edge of Night แล้วครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะโดนอะไรตายอยู่แล้ว ไม่ถ้ามันเกิดแบบไม่แย่จริงๆนะ <laughs> ผมเอา Edge of Night ไปใส่เคน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีใครเอาลงหรือเปล่านะครับตอนนี้แต่จากที่ scout ดูแล้วยังไม่มีเลยบ้านนี้เล่นเป็นป๊อปปี้แยกร่างนะครับป๊อปปี้แยกร่างไม่ค่อยเก่งนะแยกได้แยกร่างมาเล่น Graves เก่งเก่งเก่งจริงๆทุกคนเห็นได้จากตรงนี้เลยว่าแม่งเก่งจริงๆแต่ว่าเน้นย้ำนิดนึงว่าของควรจะเป็นสามชิ้นนี้เท่านั้นนะที่จะเก่งแบบสุดๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับชนะได้อยู่ win streak กันยาวๆครับบอร์ดผมกับเพื่อนผมไอบอลมันก็ พยายาม roll อยู่ใกล้จะได้เป็นไอตัวของฟิดเดิลสามดาวแล้วนะบอร์ดฟิดเดิลก็จะเล่น mod กับฟิดเดิลครับที่จะทำสามดาวอ่ะอันนี้ผมขี้เกียจเก็บให้มันนะผมเลย roll ข้ามไปเลย mod อ่ะ <laughs> แล้วผมก็ roll ครับเจอเป็นเวกมาหกตัวที่เวลแปดอะไรเริ่มแปลกๆหรือเปล่าตรงนี้มันเริ่มมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าพยายาม roll ไปอีกแล้วเจอเวกเป็นตัวที่เจ็ดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ เหมือนจะแปลกๆอยู่นะนี่ผมส่งฟิดเดิลไปให้เพื่อนนะครับแล้วกด roll ไป เหมือนจะไม่เจอแล้วนะครับเอ้ยมันแปลกๆอยู่ตรงนี้มันจะซีบาสามดาวเวลแปดหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆซีบาสามดาวเวลแปดในโหมดคู่มันก็ไม่ได้แปลกเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่ามันช่วยอ่าช่วยกันช่วยกันกับเพื่อนได้ไงแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดเดี่ยวเนี่ยอันนี้แปลกอยู่ถ้าเกิดแบบดวงไม่ดีจริงๆอะนะแล้วบอร์ดเราที่ roll แบบนี้ได้เพราะว่าเรามีเงินจาก Golden Ox นั่นเองนะครับ Golden Ox มันทำให้เราแบบมีเงินเยอะในการ roll นั่นเองก็คือยิ่งเยอะเงินยิ่งเยอะเรายิ่งรวยอ่ะยิ่งรวยเรายิ่งอัพบอร์ดได้เก่งมายิ่งขึ้นไงก็คือมันจะ combo กันแบบนี้นะครับการเล่น Golden Ox กันเนาะส่วน Graves เรานี่ก็คือแบกจะจัดเห็นปะแยกร่างไปยิงไง <laughs> ยังไม่มีใครเอาผมลงเลยตอนนี้ผม win streak ไปเท่าไหร่สิบห้าแล้วอะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะแพ้หรือเปล่าทุกคนเออเดี๋ยวมาดูกันก็คือไม่แพ้นี่ win streak น่าจะแตะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ารอบเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ผมเจอล็อตผมก็เอาไปให้เพื่อนผมก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้บอลมันจะเอาหรือเปล่าไม่รู้มันต้องการอะไรนะอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่คือผมต้องการ blue buff ให้เวกอยู่นะ <laughs> โอเคมันแลก tear กับผมนะมันได้ tear มาเพิ่มนะครับก็เอา tear ให้เราทำเป็น blue buff ให้เวกไปเลยแล้วก็ไอเทพนี้ผมน่าจะทุบทิ้งหรือเปล่าไม่นะครับน่าจะหยิบเป็นการเบสไหมมีดาบอยู่นะครับเอาอะไรดีก็พยายามหาอยู่ว่าบอร์ดเราขาดอะไรนะครับเหมือนจะขาดตัดฮิวอยู่ด้วยนะ เอ่อเอาอะไรดีเอามาเป็นเกาะแล้วกันนะครับน่าจะเอาไปทำไปทำเป็นไททันให้ไอเคเราดีกว่านะเคเรามันช่วยแบกได้นะครับในช่วงท้ายเกมเนาะผมยังไม่คิดแล้วว่าเวกมันจะสามดาวหรือเปล่านะครับก็คือเล่นที่ที่มันแบบเป็นตอนแบบมีอยู่ตรงหน้าก่อนดีกว่าขี้เกียจไปเล่นแบบหวังอนาคตขนาดนั้นนะเออผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบบเล่นเฉพาะหน้าแบบมีอะไรก็เล่นไปตรงนั้นเลยอ่ะไม่ชอบแบบรออะไรแบบเนี้ยไอการสไตล์การเล่นเกมแบบเกมเกมนี้ของผมนะทุกคน โอเคอันนี้ก็คือยังไม่แพ้ใครนะครับตรงนี้ win streak ปาไปเท่าไหร่สิบหกเรียบร้อยแล้วกับเกฟที่แบกจะจัด damage หมื่น up ทุกรอบนะครับเหมือนจะปิดไปหนึ่งคู่เรียบร้อยนะอันนี้ก็คือเป็นการส่งของให้เพื่อนนะครับผมก็ถามมันว่าเอาอะไรมันต้องการเงินผมก็ส่งเงินไปให้มันแล้วเวกตัวที่ เท่าไหร่ตัวที่แปด <laughs> เวกตัวที่แปดมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วได้เป็นเจาะเวทมาด้วยแต่ว่าบอร์ดเราเป็นกายภาพดิแต่เรามีเจาะเกาะกายภาพแล้วและไอบอลเจอเวกด้วยแล้วเรียบร้อยครับเวกสามดาว at home เวลแปด <laughs> ก็คือเราปิดประตูแพ้ได้ทุกบอร์ดเลยเว้ยก็คือเกมนี้เราจะเหมือนจะถ้าไปเล่นโหมดแบบปกติก็คือ ชนะเลือดร้อยพูดได้เลยครับว่าเกมนี้ผมชนะเลือดร้อยเพราะว่าเดี๋ยวมาดูกันเลยตานี้คือผมไม่แพ้ใครแน่นอนทุกคนว่ามีทั้งเกฟที่แบบโคตรบ้าแล้วก็เวกสามดาวอีกอะคือชนะเลือดร้อยแน่นอนครับตานี้ก็เหลือแค่หาของให้เวกแล้วนะครับตรงนี้ ก็เป็นไปได้ก็อยากจะได้เป็นกันเบรกกับ guard break นะแต่ว่า guard break ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้และอะไรสไตล์สไตล์นี่แหละ <laughs> นั่นแหละครับได้เป็นสามชิ้นนี้จะดีที่สุดนะบูบัฟ บูบัฟกันเบรก guard break นั่นเอง โอเคนี่ผมได้มาเป็นของจากไอบอลนะไอบอลมาส่ง item มาให้แต่เหมือนจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับก็ เป็นเศษ item แล้วว่าเพราะมันเข้า stage ห้าแล้วเว้ยทุกคนต่อไปรอบจากนี้มันได้เป็น item เต็มชิ้นแล้วว่ามันไม่มี component แล้วเนาะจะมีอีกทีก็นู่นเลยครับรอบวงของ stage หกเลยเว็บผมตอนนี้ก็คือสามดาวแท้ๆเลยแต่ว่ามีของแค่ชิ้นเดียวเว้ย <laughs> ผมไม่ได้คิดหรอกว่าครับว่าตอนนั้นอ่ะมันจะเวกสามดาวเว้ยก็คือผมกด roll กด roll แม่งออกเวกออกเวกทุก shop ที่ผม roll อ่ะแล้วแม่งก็สามดาวเลยไอบอลส่งมาให้ผมแค่ตัวเดียวตัวสุดท้ายที่มันเจอนั่นแหละก็คือแม่งดวงจริงๆครับตานี้แล้วบวกกับเกฟเราแม่งแบกเสกเงินมาให้เยอะด้วยแล้วมันก็เลยมีเงิน roll เยอะขนาดนั้นนะนะเออเวกสามดาวไปเลยตรงนี้ก็คือปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับชนะเลือดร้อยแน่นอนตานี้อยู่ที่ว่าไอบอลเรามันจะไหวหรือเปล่าแต่บอลไอบอลมันก็แข่งเอาเรื่องแล้วเว้ยทุกคนเวลแปดเงินสามสิบ roll ตัวสามบาทฮิตแบบเพิ่มบ้ามเลยก็คือมันแบกอยู่นะครับตรงนี้ก็คือช่วยกันแบกเลยไม่มีใครเอาลงเลยบอร์ดเราตอนนี้ก็คือบอส map แล้วนะครับสองคนเรา <laughs> โอเคอันนี้เอ่อเป็น encounter artifact ไม่ใช่ encounter ดิมันเป็นระบบ hack แล้วก็ hack ไอตัวของวงล้อเป็น artifact นะครับก็มีแยกมีไอตัวของ warp มาให้แต่ว่าผมได้เกฟแยกร่างแล้วดิผมเลยเอาหยิบมาเป็นรูเดนแล้วกันใส่ให้เวกนะครับความสามารถของรูเดนก็คือถ้าเกิดเวกมัน last shot ได้มันก็จะกระจาย damage ไปตัวที่ตัวอื่นแล้วก็ถ้าเกิดมันกระจายไปโดนตัวอื่นตายแม่งก็จะกระจายกันไปทอดๆไปเลยก็คือบอร์ดผมนี่แบบ <laughs> ปีศาจร้ายจะจัดอะเห็นปะเห็นปะเห็นปะเวกแม่งปากระจายไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่โคตรโหด damage หมื่นห้า cast สามทีสองทีได้มั้งเออทีที่สามยังไม่ทันจบเลย นี่คือบ้าจัด นั่นแหละครับเกฟแยกร่างพาสู่เวกสามดาว <laughs> ก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วหรือเปล่านะไม่รู้นะครับแต่ว่าผมขึ้นเวลเก้ามาแล้วนะตอนนี้บอร์ดผมเล่นเป็นห้าเดวินิคอปนะครับเพราะว่าผมกะจะ buff ไอตัวของเวกแบบเต็มระบบเลยนั่นเองนะครับความสามารถของเดวินิคอปก็คือถ้าเกิดเรามีตัวเดวินิคอปเยอะเท่าไหร่ไอตัวของเดวินิคอปมันก็จะคูณเยอะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับเวกเราก็จะ damage แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ โอเค อันนี้ก็เหลือประมาณเอ่อสามคู่สุดท้ายไอ้คู่ที่สองอ่ะเหลือประมาณสองชีวิตนะก็น่าจะเป็นประมาณสอง fight สุดท้ายนะครับอ่า fight นี้แล้วก็ fight หน้านั่นเองน่าจะเข้าประมาณ stage อ่า stage หกเลยเกมไวอยู่นะจบที่ stage หกต้นๆเนี่ยทุกคนเพราะว่าผมกับไอบอลคือไม่แพ้เลยเด็กประเด็นอ่ะ คือผมชนะเลือดร้อยได้เลยเว้ยเกมเนี้ยถ้าเกิดยื้อไป stage เจ็ดได้ก็คือ win streak ยี่สิบกว่า แต่อันนี้คือแค่ยี่สิบเพราะว่ามันยังอยู่ที่ประมาณ stage ห้าไงทุกคน เออเห็นปะ เรียบร้อยนะครับก็คือมาช่วยไอบอลได้ทุกรอบเลยแล้วเวกเราก็เอาจัดลูเดนกระจาย damage รัวๆเรียบร้อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือชีวิตสุดท้ายไปแล้วอันนี้ ก็จบไปนะเกมนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนิดหนึ่งนะ ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับว่าไอ้เกมแยกร่างเนี้ยมันเก่งอยู่นะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ ใส่เป็นของ สาม ชิ้นแบบนี้เลยเออแล้วผมลืมพูดถึงการ position แบบนี้เลย ก็จะทำให้เวกไม่ใช่เวกเดี๋ยวต้องจะพูดว่าจะทำให้เกมเราอ่ะสามารถเข้าไปล้วงตัวหลังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแท้งอ่ะมันจะแยกออกเป็น สองฝั่งเว้ยแล้วเกฟเรามีโอกาสที่จะพุ่งไปล้วง carry เขาได้นะ ก็คือการ position แบบนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับอันนี้ เผื่อบางคนไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นใคร position แบบนี้เท่าไหร่นะเล่นเกมนะครับ อันนี้ผมแบบ super low เลย hyper low เพราะว่าผมกะเอา stack ต้นไม้นะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว <laughs> เพราะเกมมันก็จะจบแล้วนะ ใครมันจะเอาเราลงว่าเฟกสามดาวตรงนี้นะครับยกเว้นจะงัดห้าบาทสามดาวมาสู้ แต่ว่ามันเพิ่ง stage หกต้นๆเอง ยากครับทุกคน น่าจะจบไปบ้านนี้ไม่น่าจะสู้เราไหวนะครับ คือเกมผมแม่งเอาจัดอะไม่เคยเห็นมันตายเลยเว้ยใส่ของสามชิ้นเนี่ย <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปตานี้ จี จี นะครับ เรียบร้อย ชนะเลือดร้อย พูดได้เลยว่าผมชนะเลือดร้อยที่เลือดลดไปเพราะว่าไอบอลแพ้นั่นเองนะครับ <laughs> โทษไอบอลได้เลยนะที่เลือดลดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็คำพูดจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน